สวัสดีครับผม PG หมีสายซิ่งนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูรถ Nissan New Navara ตัว Black Edition โฉมใหม่ปี 2000 MY 22 กันนะครับผม ไม่ทราบว่ารูปรถถูกอกถูกใจ ตามที่แต่ละคนได้คิดไว้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ไม่มีบทบาทที่คนอื่นสร้าง มีแต่ตัวตนที่เราเลือกเอง ไม่ต้องรอใครสั่ง action แค่ลุยไปตามที่หัวใจบอก
ครับเจ้า Nissan New Navara Black Edition นะครับผมได้เปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมสำหรับตัวโฉมใหม่นะครับ MY 22 นะครับราคาเริ่มต้นที่ 799,000 บาทนะครับผมเป็นตัวรุ่น King Cab Caliber นะครับผม Black Edition นะครับที่เป็นรุ่น E นะครับผมที่เราเอามาแต่งกันยกเซตเลยนะครับเจ้า New Navara Black Edition ตัวนี้นะครับผมที่อยู่ด้านข้างของผมนี้จะเป็นรุ่น King Cab Caliber ตัว 7 Auto นะครับผมซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2003 cc Twin Turbo นะครับผมเป็นเทอร์โบคู่เลยแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับผมสำหรับตัว New Navara Black Edition นะครับผมตัวนี้ทำมาจากรุ่น Caliber E ทั้งหมดเลยยกเซตนะครับฉะนั้นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกียร์ manual นะครับที่ใช้เครื่องยนต์ 2003 เป็นเทอร์โบเดียว VG Turbo นะครับผมตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ 163 แรงม้า 403 นิวตันเมตรนะครับสำหรับแรงบิดนะครับส่วนรุ่นที่อยู่ด้านหลังผมนี้จะเป็นตัว King Cab Caliber E Gear Auto นะครับผมตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าครับ 450 นิวตันเมตรเป็นเครื่อง twin turbo นะครับซึ่งเครื่อง 2003 ก็เป็นเครื่องใหม่สำหรับตัว New Navara ทุกรุ่นตอนนี้เลยนะครับผม นอกจาก King Cab แล้วนะครับผม 4 ประตู Black Edition ก็ยังได้ทำมาด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 884,000 บาทนะครับแล้วก็สำหรับตัวเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 934,000 บาทนะครับ ตัว Black Edition เลยทำมาทั้งหมด 4 รุ่นเลยนะครับให้เราได้เลือกไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับท่านใดถูกอกถูกใจรุ่นไหนก็เข้ามาทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวชุดแต่ง Black Edition นะครับตัว MY22 มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับผม มาดูกันนะครับผมสำหรับชุดแต่ง Black Edition MY22 นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือตกแต่งตรงไหนกันไปบ้างนะครับผมเริ่มต้นเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ interlock นะครับตัวนี้ปกติในส่วนของตัวรุ่น Caliber E นะครับจะเป็นลักษณะของชุดโครเมียมนะครับผมพร้อมลายตัดที่มันเป็นสีดำนะครับตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนชุดกระจังหน้าใหม่ให้เป็นสีดำด้านคล้ายกับรุ่น Pro Series ที่เป็น Pro 2X Pro 4X เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวโลโก้นิสสันตรงนี้ยังเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับผมของตัวการกระแทกนะครับด้านหน้านะครับผมก็ จะคล้ายๆกันกับตัว Pro Series เลยครับผมเพียงแต่ต่างกันตรงที่ในส่วนของจุดยึดตรงนี้นะครับที่มันเป็น2ฝั่งเนี่ยครับเดิมทีถ้าเป็นตัว Pro Series จะเป็นสีแดงนะครับแต่ตัวนี้ด้วยความที่เป็นรุ่น Black Edition นะครับเราก็เลยทำสีดำเมทัลลิกมาเป็นตัวรองกันแทกนะครับด้านบนของฝากระจังหน้ารถนะครับผมตัวนี้ติดสติกเกอร์ลายใหม่มาสดๆเลยนะครับผมสำหรับรุ่น Black Edition นะครับไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากน้อยแค่ไหนนะครับผม สำหรับด้านข้างของตัวรถ Black Edition นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว ซุ้มล้อใหญ่ๆขนาดนี้นะครับผมก็เพิ่มความดุดันนะครับมาให้กับรุ่น Black Edition นะครับมาพร้อมกับตัวยางขนาด 18 นิ้วพร้อมแม็กสีดำนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะรับกับตัวล้อและก็ซุ้มมากๆนะครับทำให้ตัว Black Edition ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ในส่วนของกระจกหูช้างด้านข้างนะครับกระจกมองข้างของตัวรุ่น Black Edition นะครับก็จะมี การทำสีของตัวกระจกให้มันเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับผม มาพร้อมกับตัวระบบกล้องนะครับ360 องศานะครับ ตัวส่วนของตัวประตูนะครับผมก็จะมีตัวมือจับประตูนะครับเป็นสีดำด้วยนะครับก็จะเพิ่มความโดดเด่นมากนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว keyless นะครับที่เราสามารถเปิดปิดเข้าประตูโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋าได้นะครับ ส่วนด้านบนของตัวรถนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนเสาวิทยุนะครับผมเป็นแบบครีบฉลามนะครับสีดำนะครับตัวนี้ซึ่ง ค่อนข้างที่จะให้ความสปอร์ตได้มากขึ้นนะครับ ที่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือด้านข้างของตัวรถ Black Edition นะครับผมมาพร้อมกับสติกเกอร์ ชุดแต่งแบบใหม่พิเศษนะครับ ประจำปีของ MY22 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรุ่น Black Edition ของปีนี้นะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากเลยนะครับ พร้อมตัวอักษร Black Edition นะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ ซึ่ง เรียกว่าค่อนข้างที่จะเห็นและก็โดดเด่นเป็นเส้นสายที่ค่อนข้างจะดูดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายรถกันนะครับผมสำหรับตัว Black Edition ตัวนี้ นะครับ สำหรับด้านท้ายรถของตัว Black Edition นะครับของโฉม MY22 นั้นได้เพิ่มสติกเกอร์นะครับผมด้านท้ายของตัวรถตรงนี้ให้นะครับผมทำให้ เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ คนที่จะต้องการดูว่าเป็นรุ่นเฉพาะ Black Edition หรือเปล่านะครับ ซึ่งจุดเนี้ยผมมองว่าในส่วนของตัว Black Edition รุ่นเก่าๆเลยยังไม่ได้ทำลายสติกเกอร์ตรงนี้มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายครับผมตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะครับ แบบ2 step นะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยครับเวลาเราก้าวขึ้นรถนะครับผมก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับผม 4 จุดด้านท้ายรถนะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่มากขึ้นด้วยครับผมในส่วนของตัวบันไดข้างของตัวรุ่น New Navara Black Edition MY 22 นะครับ ก็มีในส่วนของตัวบันไดข้างสีดำมาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับทำให้เราก้าวขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับผมแบบนี้ นะครับก็เรียกว่าน่าจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากขึ้นนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ New Navara Black Edition โฉมใหม่ MY22 ครับถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานของเพจนิสสันเช็คโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามตัวช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับสวัสดีครับ